เป็นดิ
เฮ้ย เอาอีกแล้วครั้งแรกอีกแล้วคุณดู มึงร้องได้ไงเนี่ย
ทำหมาให้ดูเอาวะ
ไม่เจ้า
อ่าลองเพลงนี้ก่อนลองเพลงนี้ก่อนโหสองพันหกอ่ะ
ไปเปียกปามาที่เจ้า
เอ้ยแน่นอน
เปียปาไปเปียให
เอาดิเอาดิ
้ โปไก่ปอยไปโปไก่
เออ
เออน้องแม่จับเจอ
เอาดิ
โอ้นี้
แน่นอน
โอ้ปี กูเจ้า
หันมาทางนี้ดิหันมาทางนี้หันมาทางนี้
ปาเขา แต่ก็เขาจะไปเกิดกินมา
แน่ เอาร้องดัง
ปะปาตามาจะกับปะปาตานาก็แก่ผลดังปาดาปะปังตะโพใจ เป็นตะปาตา ที่ตะปาตาปาขอบูชา ปะโกโกไอเขียวผู้ใจใครใครของจะกะแม่พ้องปาจากจะขอปาไก่ จะปาได้จะบูได้และบินบอ
คำแพงก็มาครับ
กินกระจายปาปักอัก ปาเปียกปะจักปาผู้ใจ เทียบประดับนาจนตุนเจียว ดาโบได้
อารมณ์
โอ้ เอ๊ะ
เฮ้ย
ไม่ดุ้งเลย
ฮะ
ไม่ดุ้ง
มาละ
กระดุ้งเฮ้ย
ไม่ดุ้งไม่เฉย
กระดุ้งกระดุ้ง
ปากก่อน
กระดุ้งเออ
เย็น
เออตรงนี้นี่
อืมโอเค ได้ละ
เปิดมองอ่ะ
ไปรับ มาแล้วบ้างมึงไปแล้ว
เอาละ ก็กินข้าวกินไข่กิน
เร็วๆจะสามพันแล้ว
ไอ้เทโร แบบไปพอโบเคยผมมัน
ใครร้องว่าคำแพง
ไอ้ตาม
ไม่เหรอวะ
นักร้องชื่ออะไร
ใจตาปอ
ไม่ใช่นักร้องนักร้องชื่ออะไร
ใจจะโตเมา เอาบุตรใจกูเพื่อ
ใครวะที่หายลืมชื่อ
เปล่า
มึงร้องดีดีดีโอ้
เมาเลย
เอาเมาแล้วโอ้ตายแล้ว
เออไม่เอาเลยมา
เมาเลย
อยากจะเมา
ไม่จ้ะ
เย็นเริ่มไปก่อน
จะมาจะแก่บอกไปได้งานบอกแก่บนจันจะแก่จะขันจะโพใจ
อะไรคันอะไร
เรียกกันใจ เนื้อปลาใจ
มีคันด้วยเหรอเพลงเนี้ย
โอ้จา ปะโคโปไอใครจะไปเที่ยแก้วของก็เบมองปาจากตะกาปาไก่
เฮ้ยสามพันหนึ่งเว้ย
เจ้าได้ เอวได้ไม่ยินบอ
ผมมานะ ผมมาแล้วนะเธอ
จากมันจะกาบอกไปได้เนื้อนบอกเออโอ้จำนั่นกาบอกปั๊มดาบได้
ผมมาแล้วนะ
จุ่มจะปาใจ จุ่มจะปาใจคำไม่ขอบูชาเด้
ผมมาแล้วนะ ครับ
เนี่ยโกโอ้ไอ้กาบอกไปใครแกของบอกว่าแม่มองปาจากจงโคปาไก่
เออ เอาเจ้าละ
จุ่มจะปาใจ เราได้มายินปอ
สามพันแล้วนะสามพันแล้วนะ ห้าพันนะ
แท็กคุณแพร
เจ้าดูเด้
ตบมือหน่อยจ้า
รู้ร้องได้ไงเนี่ย
อ
แท็กไหนวะ
จำแพ
แท็กแท็กชุมแพ
ง
เออ
คือมีไหม
ไปดีกว่าวะ
ฝนตกนะ
ตกแน่ๆเลย
ไม่จบไม่จบ
ไม่ตก
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
อย่า
ไม่จบเนี่ยลม
ถ้าตกเตะกันเลยดีกว่า
เออไหว มีใคร